หนูนาหนูนาหนูนาทำมา
เอาเอา หนูนาทำไมไม่ดูดีๆ รู้ว่ามันหกแล้วมันจะต้องเปื้อน เออหนู
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้สอนเขา
จะพูดแบบนี้ อันนี้คือความเป็นจริงหนูก็จะพูดแบบประมาณนี้
อันนี้เนี่ยพูดแบบต่อว่า
อ๋อ
ใช่แล้วก็จะน่าขอกันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวต่อไปเปลี่ยนเป็นของน้าพลอยน้าพลอยอ่าหนูนาทำล้ม
ทำไม เออ อ่า
ล้มมาทำล้มจริงๆหนูนามันเจอเนี่ยอ่าไป
อ่าอ่า
อ่าน้าพลอย
หนูนา อ่าทำล้มแล้วก็ช่วยเก็บด้วยนะอ่าต่อไปก็ระวังระวังอย่าอย่าทำมันล้มอีกเดี๋ยวมันจะหกเปื้อนอันนี้คือแนวเตือนแต่เรา ทำไมทำหก
อ่าไปต่อว่าเขาห้ามไปต่อว่า
มันเหมือนกับไปต่อว่า
อ๋อห้าม
เออ
น้าพลอยไม่ได้ต่อว่าเลย
ต่อว่า
เออ
ชี้แจงนะอ่าใช้วิธีชี้แจง
เรา อ่าแต่มันอยู่ที่คำพูดไม่พลอยบอกว่า
อืม
หนูนาไอ ระวังระวังด้วยนะอย่างเงี้ย
อ๋อถ้าสมมติว่าทีนี้หนูจะสอนหนูก็จะบอกว่าหนูนาตรงนี้หนูนาพูดผิดนะ
อืมใช่
อ่าใช่ใช่
ควรแก้เป็นแบบนี้นะ
ใช่เราอย่าไป่ทำไมอย่างเงี้ยทำไมไปทำทำไมไปทำล้มอันนี้คือคือต่อว่านะสมมุติว่าเป็นเราทำเนี่ยไม่ค่อย
ใช
หวานหวานทำไมหวานไปทำหกอ่ะอ่าอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับต่อว่าถ้าถ้ามันพูดอีกแบบหนึ่งก็คือหวานไอต่อไปหวานต้องระวังหน่อยนะมันจะได้ไม่หกถ้ามันหกมันล้มนี่ก็คือเปื้อนเลยนะอันนี้ก็ใช่ไหมนะคะอ่าความหมายมันแตกต่างกันนะ
อ่า อ่า
อืม
เมื่อกี้ตัวเองทำได้ดีแค่แป๊บเดียวนะตัวเองก็สามารถเปลี่ยนอารมณ์ได้ถือว่าจะได้
อืม
อันนี้สามารถจะเป็นเริ่มเริ่มต้นจะเป็นผู้นำคนเป็นหัวหน้าคนคือสามารถเปลี่ยนเปลี่ยนอารมณ์ได้ฉับพลันเลย
ต่อไปเขาจะ ทั้งสองพี่น้องทั้งสามพี่น้องต่อไปเขา
อ่าใช่ใช่